เจ๊มดแดง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เค ที ซี วอลลุ่มปูดพองวันนี้หุ้น เค ที ซี วอลลุ่มซื้อขายมาแบบปูดพอง ปิดที่ ยี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ บวก หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายมากกว่า ยี่สิบห้าล้านห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบสาม สตางค์ หากนับเป็นจำนวนหุ้น หมุนเวียนเปลี่ยนมือ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสามร้อยสาม หุ้นฝั่ง เค ที ซี ยืนยัน พื้นฐานยังคงแข็งแกร่ง วันนี้ โปรดตามต่อ ตามไปดู ที วี ดี เอช พอมีที่ยืน หุ้น ที วี ดี Holding หรือ ที วี ดี เอช เจ๊มดแดง มองเห็นพบว่าแถวนี้ หก สตางค์ เจ็ด สตางค์ แปด สตางค์ ยังคงพอมีที่ยืน Windows ต่อยอดธุรกิจ Windows เข้าซื้อหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ที ซี Infinity Corporation มูลค่า สี่จุดแปดสาม ลบ หวังต่อยอดธุรกิจ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม